สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงรีวิวครับ วันนี้เราจะมารีวิว rare item ที่หายากเมื่อ สองสาม เดือนที่ผ่านมานะครับ หายากอย่างกับขุดทองคำนั่นคือ <laughs> ปืนยิงความร้อนนะครับ ปืนยิงความร้อน พอดีช่วงนี้ผมทำเครื่องปริ้น ทรี ดี บ่อย ผมก็เลยอยากได้ปืนยิงความร้อนมาดูว่าแผ่นเพจอะไรของผม หรือว่าหัวฉีดผมอะทำงานตรงตามอุณหภูมิไหมนะครับ ผมก็เลยซื้อมานะครับ ตอนเนี้ยสมัยโควิดอะเมื่อสองเดือนก่อนไอไอเนี่ยไอเนี่ย ประมาณแปดร้อยเก้าร้อยพันอะเนี่ยที่เขาขายกันสองร้อยเนี่ยสามร้อยเนี่ยนะครับ ตอนนั้นอะเมื่อสองสามเดือนก่อนเนี่ยไอ้นี่ rare item มากเลยนะ หายากมากสั่งจะกินก็นานมากออเดอร์เยอะมาก ที่จริงมันใช้ไม่ได้นะครับ นี่มันเป็นเกรดใช้กับ วัดหยาบอะครับ มันมันใช้กับคนไม่ได้อะแต่ผมก็เห็นหลายคนซื้อไปว่าใช้กับคนนะไอเนี่ย ตัวยิงความร้อนนะครับ โอเค เข้าเรื่อง ตัวยิงความร้อนนะครับ ปืนยิงความร้อนนะครับ มันจะใช้การวัดโดยการยิงแสงเข้าไปนะครับ วัดเนี่ยเขาก็จะบอกนะครับ มีแค่ปุ่มกดปุ่มพอกดมันก็จะทำงานการวัดนะครับ ปล่อยก็คือเลิกวัดนะครับ ง่ายๆ ใช้ถ่าน เอ เอ นะครับ สาม เอ สองก้อน มี trigger นะครับ firing incident นะครับ แค่นี้เขาก็บอกว่าระวังพื้นผิววัตถุนะครับ แล้วก็ บ่งบอกถึงการยิงนะครับ ระยะการยิง เนี่ยคู่มือมีแค่นี้ครับ ผมซื้อมา สองร้อยห้าสิบ บาท เป็นไงล่ะ ถ้าใจตอนนั้น ซื้อก็เป็นพันอ่ะ เนี่ยผม หมดโควิดผมถึงซื้อ ส่งแป๊บเดียวด้วย ไม่ถึงอาทิตย์นี่นะครับ ก็จะมีบอกระยะการยิง ชิวแต่ผมอ่านไม่ค่อยออก เก้าร้อย มิล หนึ่งพันห้าร้อย มิล อืม นะ คงเป็นตัวคูณนะครับ ค่าความคลาดเคลื่อนมั้ง ผมก็ไม่ค่อยมีความรู้ นี่นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็มีหน้าจอ อันนี้เป็นปุ่มว่าให้เราโชว์แสงเลเซอร์ไหม อันนี้เป็นเปลี่ยนนะครับ เซลเซียสหรือว่าฟาเรนไฮต์ อันนี้กดเปิดปิดหน้าจอนะครับ มีแค่นี้นะครับ เวลาจะใส่ถ่าน ผมซื้อมาตอนแรกผมงงมากเลย ผมงงว่ามันใส่ยังไงนะครับ นี่ ผลักออกมาอย่างนี้ตรงๆครับ แค่นี้เอง แล้วก็ใส่ถ่าน ผมเรียกถ่านก้อนเล็กอ่ะ ผมไม่รู้ เรียกจนติดปาก มันมีถ่านก้อนเล็กกับถ่านก้อนใหญ่ครับ ถ่านก้อนใหญ่มาก นี่นะครับ อันนี้คือ สาม เอ ใส่เข้าไป มันก็จะล็อกของมัน มันเสียงอะไรไม่รู้ พังเปล่า เนี่ย กด มันก็จะทำงาน เห็นไหมครับ แค่นี้ครับ กดนี้ไฟหน้าจอติดกระดับ อ่า เนี่ย เห็นไหมครับ อ่า ดูดู เนี่ยปุ่ม ดับ ติด แค่นี้ครับ ยิงออกมาเป็นแสง ถ้าไม่อยากให้ยิงออกมาเป็นแสง กดปิด แสงก็ไม่มี แต่มันยังวัดอยู่นะครับ คราวนี้เราจะรู้ได้ไงมันวัดจริง เห็นไหม เขาแชร์กันว่าไดองไดโอดไม่ได้ต่อ สายไฟไม่มีนะครับ จากเซ็นเซอร์ จะให้รื้อก็เสียดายตังค์เนาะ เอางี้แล้วกัน ตอนนี้มันสามสิบห้าใช่ไหมครับ เปิดวัดแสงด้วยกันเลย อ่ะ ยิงเหลือสามสิบสอง ถ้าผมยังไม่ตาย สามสิบสี่ ผมเปิดโน้ตบุ๊กทิ้งไว้นะ นี่นี่นี่ พระเอกของเราอยู่ตรงนี้ มันวัดโน้ตบุ๊กมันต้องขึ้นน่ะ เพราะผมจะยิงที่ช่องระบายอากาศ มันต้องมี ทำไมแค่สามสิบเจ็ดอ่ะ เอาดีๆสิ หรือว่าโดนจีนหลอกแล้ววะ ไหน เออแต่มันก็เย็นๆนะ อ่ะลองดูใหม่ สามสิบเจ็ดสามสิบห้า เฮ้ย เออ ชักไม่ชัวร์แล้ว อ่ะเดี๋ยวรู้กันจีนหลอกไม่หลอก สองร้อยบาทหลอกกันปะวะ นี่ เฮ้ยนั่นไงนั่นไงนั่นไงเห็นไหมเห็นไหม มันไม่ได้หลอกแหม ลบสิบแปดลบสิบเจ็ดเฮ้ยน้ำแข็งที่บ้านเย็นนะ ยังไม่ใช่น้ำแข็งปลอมนะครับเย็น โอเคอะ นั่นไงเห็นไหมยิงผมบ้างปาบสามสิบสอง สามสิบสามเฮ้ยยิงน้ำแข็ง ลบสิบห้าสิบเจ็ดยิงผมบ้าง สามสิบสาม สามสิบสี่โอเค ยิงโน้ตบุ๊ก สามสิบหก สามสิบห้า ก็โอเคอะเอาสลับน้ำแข็งเออมันไม่หลอกแล้วแหละ ลบสิบเจ็ดลบสิบหกโอเค ใช้ได้นะครับสองร้อยห้าสิบบาท ไม่จกตา <laughs> ง่ายๆนะครับซื้อไว้ติดบ้านนะผมก็เอาไว้ยิงเออเดี๋ยวต้มน้ำทำโน่นทำนี่เอ้ยน่าจะยิงได้นะผมว่า เออแต่เนี่ยเพี้ยนแบบนี้หน่อย นะครับเนี่ยตอนนี้ค้างอยู่ที่ลบสิบหกมันน่าจะค้างที่อุณหภูมิล่าสุดอะผมเดานะ ถ้ากดไกลนะครับมันก็จะวัดใหม่ถ้าปล่อยไกลมันก็จะค้างที่อุณหภูมิล่าสุด ง่ายๆนะครับอ่ะดูนะดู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 อีกรอบหนึ่งนะครับรุ่นนี้ นะครับหน้าตาแบบนี้ นะครับ วัดได้จริงนะครับ แม่นไม่แม่นไม่รู้แต่วัดได้จริงนะครับยิงน้ำแข็งเป็นติดลบ ยิงผิวก็เป็นบวกอยู่นะครับ แค่นี้นะครับง่ายๆ โอเคนะครับงั้นก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามมาถึงท้ายคลิปอย่าลืมนะครับถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็กดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์กันด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ